สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
พบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
ครับผมอดัมตีสิบนะครับอันนี้ก็บางซันของยี่สิบ
ครับผม ครับผม
วันนี้เรามากับครูจ้าของหยกแปดริ้วแล้วคุณต้น
ครับผม
มาที่ราชบุรี
ใช่ครับ
วันนี้แบบออกเนี่ยแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อยีนแล้วมาออกกำลังกายเพราะรู้ว่ามาครู
ครับผม ฟิตมากวันนี้
ครูจ้าเนี่ยผมต้องวิ่งเหนื่อยหอบแน่นอนนะครับ
ครับผม <laughs>
เดี๋ยวเรา มาชมนกสวยงามที่
ครับ
ราชบุรีอีกที่หนึ่ง
ครับผม
ฟาร์มเนี่ยนะเห็นว่านะเป็นแชมป์งานฟิตวิลเลจด้วย
ครับผมครั้งล่าสุด
ครับ
ครับ
แล้วก็มี นก สวยงามที่มีราคาหลักแสน
หลักแสน
เออมีคนมาขอซื้อหลักแสนแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เอาไปนะ
ครับผม
วางมัดจำไว้ก่อน
ครับผม
รู้ยังฟาร์มที่อยู่ที่ไหนรู้ยัง
ฟาร์มนี้ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีแต่ชื่อฟาร์มอ๋อ
โอ้ โอ้ปวดหัวเลยอยู่ที่ราชบุรีเรามาราชบุรีมาถามอย่างนี้โอ้ไม่เป็นไร
เอาใหม่ เอาใหม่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 
ไปที่ไหนดี ไม่ต้องเอาใหม่ไปเงี้ยขำดิ
ตองตองเจตองเจโอเคโอเค
เอาไม่ต้องตัดห้ามตัดนะคุณผู้ชมดูต่อดูต่อฟาร์มนี่ที่ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ราชบุรีเออฟาร์มใครฟาร์มใคร
วนไปวนมาอย่างงี้ มาที่ฟาร์มเอ่อ เจ เจ เจ
ตองเจ
ตองเจ
เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของฟาร์มนางเอกของเรื่องของเราวันนี้กันครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของฟาร์ม เจ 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 เดี๋ยวให้เจ้าของฟาร์มได้แนะนำตัวให้เพื่อนๆได้รู้จักหน่อยครับ
ชื่อแจ็คนะคะ
ครับ
อ่า อยู่ดำเนินสะดวก
ครับผม
อ่า แล้วก็ เลี้ยงนกหงส์หยกอย่างเดียวเลย
ครับ
ฮอลแลนด์ สายพันธุ์ฮอลแลนด์
ครับผม ก็ต้องถามนะครับ คุณแจ็คว่าเอ่อ อะไรที่ทำให้คุณแจ็คหลงรักเสน่ห์ของหงส์หยกไทยทำไมถึงหันมาเลี้ยงนกหงส์หยกไทยครับ
จริงๆแล้วอะค่ะ อยากจะเล่าความเดิมเลย คือนกหงส์หยกอะ
ครับผม
เป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงแบบว่าอย่างแรกๆเลย คือเลี้ยงมาซื้อมาไว้ดูเลี้ยงดูเล่นคู่เดียว
ครับ
แต่ก็เลี้ยงมาเรื่อยๆด้วยความที่เรา ไม่อยากให้ลูกของเขาอะ ผสมพันธุ์กันเอง
อืมครับผม
พอมีลูกมาอย่างเงี้ย เราก็อ่ะถ้าได้ลูกตัวเมียเราก็จะไปหาตัวผู้มาเข้าอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เลี้ยงดูเล่นไว้ตลอดมา พอดีช่วงโควิดช่วงแรกอะไรเงี้ย
ครับผม
เรา ไปขายนก ลองถามนกที่ราคาตลาดอะไรเงี้ย
อืม
เรามีความรู้สึกว่าช่วงโควิดราคานกมันไม่ดีเราก็เลยมีความรู้สึกเออเราไม่ขายดีกว่า
ครับผม
ไหนๆเลี้ยงมาแล้วก็เลี้ยงต่อ
อืมครับ ครับ
คือพอเลี้ยงต่อแล้วมีโอกาสได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งคืออันเนี้ยคลิปเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจเลย
อืม
คือ คลิปของบังมัด
คลิปของบังมัดก็คือคลิปที่พี่อดัม
ใช่ ใช่ พี่อดัมไปถ่าย
ได้ไปอ่าได้ไปทำได้ไปทำการประชาสัมพันธ์
ใช่ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่า จริง ๆ แล้วการเลี้ยงนกมันก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์ซะทีเดียวมันสร้างรายได้เสริมให้เราได้
ครับผม ครับผม
อ่า แล้วก็มันก็ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง
ครับ
ได้อยู่บ้าน ได้มีเวลาอะไรมากขึ้น แล้วเราก็มีความคิดที่จะขยาย
ครับผมณตอนนั้นเนี่ยมีนกอยู่กี่คู่แล้วครับ
ตอนนั้นมีนกอยู่ที่เลี้ยงอยู่ก่อนหน้านั้นประมาณสักสิบคู่
สิบคู่
ใช่ พอ พอคลิปได้ดูคลิปแล้วเนี้ยมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราเริ่มจะต้องจริงจังกับนกก็เลยค้นหาความรู้ต่างๆที่สามารถหาได้อะภายในโลกโซเชียล
ครับผม ครับผม
อันดับแรกก็คือศึกษาเรื่องสีนก
ครับ
สีนกแยกประเภทนกว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็ตามหาวัตถุดิบแต่ละที่แต่ละที่ในสีที่เราชอบที่เราอยากได้อะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม ครับ
พอได้มาแล้วเสร็จทีเนี้ยมันก็เริ่มมาศึกษาเรื่องการถ่ายทอดยีนถ่ายทอดพันธุกรรม
ครับผม
mutation นี้ยังไงอะไรยังไงก็ศึกษามาเรื่อยๆ
ครับ
แต่โชคดีในความโชคดีคือมีโอกาสได้รู้จักรุ่นพี่ที่เขาเพาะพันธุ์นกมาก่อน
ครับผม
ให้คำแนะนำดีๆในหลายๆคน
อ๋อครับผม
เราก็เลยแบบว่าได้มาอยู่จุดนี้ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ณตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยมีทำอยู่กี่คู่ครับผม
ทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบคู่ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบคู่หนึ่งร้อยสามสิบคู่ก็คือระยะเวลาประมาณสักเท่าไหร่ตั้งแต่ที่เลี้ยงมาจนกระทั่งถึง
ระยะเวลาอ่าตั้งแต่เริ่มจริงจังในการหาพันธุ์นก
ปัจจุบัน ครับผม
ก็เมษาปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ประมาณปีนิดๆหนึ่งปีนิดๆค่ะ
ครับผม ก็ต้องบอกว่าหนึ่งปีนิดๆเนี่ยก็คือคุณแจ็คเองก็ได้เอ่อนำนกไปงานประกวด
ค่ะ ประกวดมีโอกาส
ที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ที่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกในชีวิตกับการประกวดสัตว์เลี้ยง
ครับผมแล้วถามหน่อยว่าครั้งแรกกับการนำนกหงส์หยกไทยไปประกวดสิ่งที่ได้รับคือ
อ่าสิ่งที่ได้รับคือมันได้เปิดวิสัยทัศน์ของเราหนึ่งหนึ่งอย่าง
ครับผม ครับ
คือเราได้มองเห็นนกของคนอื่นที่เขาที่เขามาประกวด
ครับผม
เราจะไม่ได้จำกัดของสภาพของนกตัวเองในฟาร์มแล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นนกต่างๆเยอะแยะ
ครับ มุมมองที่กว้างขึ้น
มุมมองกว้างขึ้นใช่
ครับผม
แล้วมันเปิดประสบการณ์เรา แล้วผลที่ได้รับอ่ะมันทำให้เรามีกำลังใจที่แบบว่าจะพัฒนานกต่อไป
ครับผม
เลี้ยงนกต่อไป
ครับต้องต้องบอกว่าในงานครั้งนั้นเนี่ยก็คือได้รับถ้วย
ใช่
รางวัลด้วย
ได้ได้รับถ้วยรางวัลมาได้ที่หนึ่งมาสามรางวัล แล้วก็
ได้ที่หนึ่งมาสามรางวัล
พ่วงด้วยถ้วยเบส
ครับผม
อีกหนึ่งถ้วย
เป็นนกเพศเพศผู้หรือว่าเพศเมีย
เพศเมียค่ะ
เป็นเพศเมีย
Recessive Pied เพศเมีย
ก็ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวนี้มีที่เด็ดยังไงถึงได้ The Best ในงาน
คือตัวนี้คือตัวที่ได้รับรางวัลถ้วย Best in Show นะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกที่เตรียมนกไปส่งเนี่ยคาดหวังอะไรกับตัวนี้ไหมเอ่ย
ไม่ได้คาดหวังเลย เพียงแต่ว่าคิดว่า อ่า เอานกที่เรามีเนี่ย ที่คิดว่า รูปร่างได้สีได้องค์ประกอบได้เอาไปร่วมกิจกรรม
ครับ ไปช่วยสนับสนุน
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยค่ะการจัดงานประกวดหงนกหงส์หยกเนี่ยมันเป็นครั้งแรก
ครับ
แล้วเราอ่ะเป็นคนเลี้ยงนกหงส์หยกเราก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆเนี่ยส่งเสริมชาวผู้เพาะเลี้ยงหงส์หยกนะไปตลอดตลอด
ครับ ก็คือตัวเนี้ยคือไม่ได้คาดหวังแต่ในวันนั้นก็คือไปถึงฝั่งฝันแซงคนที่คาดหวังหลายคนเลย
<laughs> ถูกต้องอันนี้ถูกต้องครับผม
นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเพศเมีย recessive ซึ่งดูเหมือนธรรมดาหน้าสีขาวแต่ด้วยความที่เข้าสนามประกวดเนี่ยเขาดูตั้งแต่หัวจรดปลายหาง
ใช่อ่ะ
ครับผม
คือมีองค์ประกอบของโครงสร้างความสมส่วน นกตัวเนี้ยโครงสร้างดูหน้าอกดูอะไรนะครับ ไม่ใช่มีหน้าอกเป็นลักษณะทรงเหมือนนั่นนะแต่ความเต็มความสมบูรณ์นะครับ
ความสมบูรณ์ครับ
อย่างนั้นแล้วปัจจุบันเป็นแม่พันธุ์แล้ว
ใช่ค่ะ
สายของเขานี่มีลูกหลานมากมาย
เยอะแล้วค่ะปล่อยออกแบ่งออกไปบ้านอื่นๆก็หลายบ้านแล้วเหมือนกันค่ะ
ราคาขั้นต่ำที่เราส่งให้กับบ้านอื่นๆ ไปพัฒนา
ราคา standard
ของสายนี้
ของสายนี้ของแม่พันธุ์ตัวนี้นะคะ
ครับ
อยู่ที่ตัวละพันห้าสำหรับนกสเปคที่มันดีๆค่ะ
ครับผม
สงสัยผมว่าสายนี้ต้องเอาไปต่อยอดที่แปดริ้วมั้ง
ขาดอยู่ใช่ไหม
<laughs>
แปดริ้วนี่ของขาดอยู่
ครับผม
เพราะว่าไม่ค่อยได้มีกิจกรรมประกวดฝั่งนู้น <laughs> นะครับ
ใช่ครับ
อ่าก็คือนี่คือตัวหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้ก้าวต่อของคุณแจ็คเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันครับ
ใช่ครับผม ของคุณแจ็ค ครับผม
มาดูคู่นี้กันบ้างครับ เมื่อกี้โชว์เดี่ยวไปแล้ว ตัวเบสยิงโชว์เพศเมีย
ครับผม
รอบนี้มาดูตัวที่มีมูลค่าสูงสุดในฟาร์มณเวลานี้ของคุณแจ็คและอาจจะมีค่าตัวสูงสุดแบบซื้อกันจริงในปัจจุบันด้วย
ครับผม
ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ คุณแจ็ค
จันวาดค่ะชื่อนี้
น้องจันว่า
น้องจันวาด
ใช่ชื่อนี้พี่อดัมคนตั้งให้
คือ ตัวซ้ายมือตัวซ้ายมือนะครับ
ใช่ใช่กว่าจะได้ชื่อนี้มาคิดกันอยู่หลายตลบ เพราะก่อนหน้านั้นรู้สึกจะมีชื่อวันทองอยู่ในชื่อของ
<laughs> ใช
ผู้เข้าผู้เข้าชิงมาตั้งชื่อนี้ด้วย
่
อ๋
นะครับเพราะเพราะสีเขาเด่น
อ
ครึ่งตัวเป็นสีสีทอง
อืม ครับผม
แล้วอีกครึ่งหนึ่งก็สีธรรมดา แต่ก็ความงามมันกลมกลืนกันมันเป็นตัวพิเศษ
อืม ครับผม
คุณแจ็คได้มายังไงเอ่ยคู่นี้
อ่าจริงๆแล้วพ่อแม่ของจันวาดเนี่ยค่ะ
ครับ
อ่าเริ่มแรกเลยก็คือช่วงตอนที่เราศึกษาเรื่องนกแล้วไปหาเก็บสายพันธุ์นกมาเราก็เก็บพวกนกลงรังมาตามหลายๆที่แล้วเอามาปล่อยไว้ในกรงรวมแต่พอเราสร้างโรงเรือนสำหรับเพาะพันธุ์นกเสร็จ
ครับผม ครับ ครับ
เราก็นกได้เวลาพร้อมทำ
ครับ
ก็ขึ้นทำพอขึ้นทำแล้วเราก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะจ่ายเป็นจันวาดออกมาเพราะคอกแรก
จะมีตัวพิเศษในคอกแรกเลย
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่เขาก็ไม่ได้เป็น ที ซี บี
อ่าตอนเอาพูดถึงอารมณ์ความรู้สึกตอนแรกที่เห็นลูกนกลักษณะแบบนี้รู้สึกไงบ้าง
แรกๆเลยตอนแรกคืออ่าช่วงนกขึ้นทำอ่ะลูกนกมันก็จะยังไม่มีหลายหลายคู่ใช่ไหมคะเราก็มีโอกาสได้ดูแทบทุกรัง
ครับ อ่า
แต่พอเรามีได้ดูแล้วแบบนกตัวนี้มันแตกขนหนามมาแล้วมันลักษณะสองข้างคือมันไม่เหมือนกัน
ครับผม ครับ
คือขนหนามฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะมีสีอีกขนหนามฝั่งหนึ่งคือมันไม่มีสี
ครับ
เราก็แปลกใจละแต่เราก็เก็บความแปลกใจไว้รอดูระยะเวลาการเจริญวัยของมันอีก
อ่า
พักพักหนึ่ง อ่าทีเนี้ยพอ พอมันมีอะไรที่มันแปลกมาละคืนเนี้ยเรา เริ่มถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้รุ่นพี่คนที่เขาแบบว่าเลี้ยงนกมาก่อนๆดูว่าเออมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมอะไรไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจนมันโตแล้วคือเราก็มั่นใจเลยว่ามันเป็นมันใช่
ครับ ครับ มันเป็นลักษณะที่เขาเรียกกัน half cider
Half Cider ใช่ค่ะ
นะครับตัวพิเศษที่จะเกิดขึ้นมาโดยไม่ได้ถ่ายทอดยีน ต่อสายพันธุ์ได้
ครับผม
เป็นเฉพาะที่เกิดมาเพื่อจะสร้างแบรนด์ให้กับซองเจที่นี่เลย
ครับผม
ประมาณนั้น แล้วก็ชื่อเนี้ยก็อย่างที่บอกพอได้ความพิเศษมาเราก็มาหาชื่อที่เหมาะสมแล้วเราก็อยากจะพัฒนานกหงส์หยกไทยอยากให้มันมีแบรนด์
อืม ครับ
อันนี้ก็เลยมาน้องเขามาถาม
ชื่อ
จริงๆผมรับอารมณ์ตรงนี้ได้ช่วงแรกๆที่ตั้งแต่ขนหนามแล้วก็มีการโพสถ่ายรูป อารมณ์ตื่นเต้นเราสัมผัสได้เลยว่ามีมีลุ้นช่วยกันลุ้นว่าเฮ้ยตัวแรกของประเทศไทยเว้ยมันมาหาที่ไหนไม่ได้เป็นลักษณะพิเศษแบบนี้
อ๋อ ครับผม ครับ
อันนี้พูดแทนอารมณ์ความรู้สึกน้องแจ็คเลยนะเพราะว่า
<chuckles>
ครับผม
ค่ะ
เขาก็ลุ้นตลอดขอให้รอดชั่วโมงนั้นมือใหม่ทุกคนอ่ะ
อ๋อ อาใช่ๆๆครับผม
มีพิเศษอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะลูก ต้องรอดก่อนแล้วอย่างแล้วค่อยมาว่ากันวันเนี้ยนอกจากรอดไม่พอนี่จับคู่แล้วมีลูกหรือยังเอ่ย
<chuckles>
ยังค่ะลุ้นอยู่ลุ้น
นั่นไงลุ้นอยู่
อ๋อ
มาก
แต่ระหว่างลุ้นเนี่ยสิเป็นปัญหามีคนมาจีบ
ทำไมครับ มี โอ้โฮ
ให้ราคาหนึ่งแสน
อืม สำหรับเจ้า เจ้าจันวาด
ดันว่าแล้วตกลงกันยังไงบ้างตอนนี้ไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคืออ่าจริงๆแล้วอะห่วงนะห่วงมาก
ครับ
ไม่อยากปล่อยบอกตรงๆ
ครับ
แต่คือ เขาถามหลายครั้งอะทีเล่นทีจริงอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า บอกราคาเขาไปแล้วเขาเอา เราก็เลยเขาก็เลยมามัดจำมาแต่ว่าขอสงวน
ครับ
ครับผม
จำนวนราคาที่เขามัดจำไว้อะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าผมบอกผ่านทางคลิปนี้เลย
ครับผม
ถ้าพี่ที่มัดจำไว้ ไม่รีบมาเอานก ในหลังจากคลิปจบภายในหนึ่งสัปดาห์ตัวนี้จะสองแสนแล้วนะถ้าตัวจะขึ้นแล้วผมจะขายผมจะขายไปอีกแสนหนึ่งจะมาแบ่งทีมงานแปดริ้ว
ครับ ครับผม
ครับนี่ก็คือนกที่สวยงามอีกสีหนึ่ง
ครับผมและเป็นนก
ประจำฟาร์ม
เป็นนกที่ ที่หาได้ยาก
เป็น ที ซี บี
ครับผม
Golden นะครับเคลือบพิเศษเลยเคลือบทองครึ่งหนึ่ง
ครับผม
ถือว่า คู่นี้ถือว่าจับคู่กันแมทเลยนะมาสวยทั้งคู่นะอันนี้ผมอยากจะรอลุ้นลูกนะอยากให้อยู่ในมือคุณแจ็คเพื่อ
สวยสวยทั้งคู่ ครับผม
ใช
ที่จะต่อยอด่ลูกหลานต่อ
ใช่ครับ
จริงๆเราก็อยากเห็นหน้าลูกมาก
ครับอ่ะตัวนี้ก็คือชุดที่เป็นที่สุดของคุณแจ็คแล้ว
อ่า ของของฟาร์มนี้เลย
ใช่
ครับเดี๋ยวเรามาดูสีหวานอื่นๆที่มีอีกหลาย
โอ้ ยังมีอีกหลายตัว
ตัวเยอะๆเดี๋ยวเราไปดูครับ
ที่นี้ต้องบอกหวานๆทั้งนั้น
ครับเราหวานกันมืดเลยครับวันนี้
ครับผม หวานถึงเจ้าของฟาร์มด้วย
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ไปครับ
อันนี้ก็เป็นอีก เอ่อ
อีกชุดสีหนึ่ง
อีกหนึ่งชุดสีใช่ครับผม
เขาเรียกว่า เหมาะกับเจ้าของฟาร์มที่เขาพัฒนาสายหวาน
เจ้าของฟาร์ม ครับผม
ตัวนี้เป็นสีที่โปรดปรานหรือเปล่าครับในฟาร์มนี้
ใช่ตัวนี้คือถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือเป็นนกที่เรียกได้ว่า ในสายตามองคือแบบว่าโกลเด้นที่สุดในบ้านละ
สบายตาเห็นแล้วแล้วบรรยากาศบรรยากาศในบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวกับเหลืองกับ
ใช่สุด
มันบรรยากาศมันรับกับนกคู่นี้จริงๆผมใช้ฉายาใหม่นี่เขาจะว่าไหมเนี่ยไปเรียกแจ็คตังเจแทนที่จะเป็นดำเนินสะดวก
ครับผม ครับผม
ครับ แล้วรู้สึกยังไงครับ ตั้งแต่ที่เราเริ่มเข้ามาเลี้ยงนกหงส์หยกจนถึงปัจจุบันนี้
อ่ามีความรู้สึกว่ามันทำให้เราได้มาอยู่อีกจุดจุดหนึ่งของชีวิต
ครับ
ก็คือโดยปกติแล้วอะอาชีพหลักก็คือเป็นช่างแต่งหน้า
ครับผม
อ่าแต่พอ
อันนี้โทษครับ รับแต่งหน้าทั่วราชอาณาจักรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ไปทั่วเลย
ไปทั่วใครจ้างก็ไปหมด
ครับมีใครจ้างไปหมดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจ้างได้เลย อย่าอย่าเห็นว่าแจ็คมีแต่นกอย่างเดียว เรื่องแต่งหน้านี่ไม่ธรรมดาครับ แล้วก็ยังไงต่อครับ
ก็ แล้วคือ พอเรามาอยู่ณจุดจุดเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่ามันมีอีกหลายสิ่งที่มันน่าลองน่าค้นหา
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนกหงส์หยกเนี่ยยิ่งเลี้ยงก็ยิ่งมีความสุขมันสนุกคือมันเหมือนเราเรียนศิลปะไปในตัว
ครับ ได้ฝึกทักษะของการพัฒนาสี
ใช่ ใช่มันได้ผสมสีได้อะไร
ได้ อ่า
บางทีได้ศึกษาได้ดูได้สังเกตดูองค์ประกอบนกในแต่ละต่างๆเนี่ย
ครับ
มันทำให้เราเพลิน
ถือว่าเรา เลือกมาเลี้ยงหงส์หยกตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ไม่ผิดเลย
ไม่ผิดหวังค่ะ
ไม่ผิดเลย เกินกว่าที่เราตั้งใจไว้ด้วย
เกินคาดหวังเป็นอย่างมาก
แล้วก็ได้มิตรภาพดีจากหลายที่เลย
ใช
รวมถึง่มิตรภาพฝั่งแปดริ้วด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้มาเยือนถึงราชบุรี
ใช่ครับ
ครับ รู้สึกไงบ้างครับที่ทีมแปดริ้ว
อ่า
ติดต่อเข้ามาเยี่ยมฟาร์ม
รู้สึกดีใจนะคะ
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยก็คือถ้าเกิด ทีมแปดริ้วติดต่อเข้ามาเนี่ยแสดงว่า ฟาร์มเรามันต้องมีอะไรดีมันต้องมีอะไรที่ สามารถ จะ บอกให้คนแบบว่าทั่วไปรู้ว่าเสน่ห์ของนกหงส์หยก
ครับ
มันดียังไง
ครับ
อ่า
นี่ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศในโรงเรือนกันบ้าง
ใช่ครับผมต้องบอกว่ามีเด็ดๆเพียบครับผม
ครับ อีกเยอะ ครับ